ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ว้าย ไม่ได้อัดตอนเก็บนะคะ เนื่องจากคนเยอะมากและยุงเยอะมาก ไปเก็บที่เดิมเลย ยังไม่ได้เก็บ อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันได้
อุ้ยเยอะอยู่เด้อ
อันนั้น
ลืมเอาสายขึ้น มือดำปิดปีเลย ก็จะตั้งกล้องอยู่คนมันเยอะกลัวเขามาตามกล้อง นี่ มือดำปิดปีเลย อย่างไม้เต็มนี่ เออ ใบมาทีนี้เบอร์มันเสื้อกระยัง จะเอาไปกิน ใบเจอก็ได้จังหวะ อืม มันแตกอ่ะ ขอไปล้างมือก่อนแป๊บนึงรู้สึกมือเปื้อนเยอะมาก โอ้ยอยากไหม ล้างมือมาแล้ว ไม่เห็นเขาบังอยู่ ไม่เห็นมือดี โอเค กำไว้ก่อนเขาไม่ได้จ่าย อยู่มากๆนะ ใบเดียวเลยนี่ เต็มเขียนเลย ใส่เยอะไหม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องได้ไหม กลับไม่ได้ อันนี้แล้วกัน เห็นไหมอะ แค่ทอดบัตรยุนตูนะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน วานนี้ขวดแล้วมันเค็มปี <laughs> แก้มือใหม่ เอามาดิเอามาดิ โอ้มันคูแล้วเพื่อน ไปเลยไปนะ มึงพูดแล้วมึงก็ใส่หน่อย ไปไป เห็นไหมออกไม่หมดเธอเห็นไหมที่เราเข้ามา ไปไปไปเอาไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ยังเอามาอยู่คือ ใส่มาอีกไหม กดอย่างใส่มาอีกไปหน่อย โอ๊ยที่ข้าจะได้มีทุกคนคือใหม่ก่อน แล้วเริ่มปฏิลุก กระทะคุณก็ได้จ่าย กระทะไปไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ใหม่ยังมาใส่อยู่เนาะไม่เป็นไรเราก็เก็บออก เอากี่ห่อ
แต่ก็กินน้ำ
กี่ห่อวะเธอก็กินนะ สามหมดไหม
เบิดเนาะตอนนี้กำลังหิว
โอเค กินให้เบิร์ดเด้อไอ้ว่านอ่ะ
เบิดอยู่แล้ว มาม่านี้เขาไม่ได้จ่าย
อืม ซื้อเอง น้ำเดือดยังอ่ะ ทิ้งไว้เลย คลิปมันยาวเขาไปตัดก็ได้ รอมีคอมก่อนจะได้ตัดง่ายๆ เอากล้องมา
นี่คือคนแอบลักกิน
บริลัก เงินเขา อร่อยมากเลยนะ
เงินเขาเหรอของฟรี
เงินเขา งำ
แต่ได้ยินว่าเงินเขา
อืมทุกคน กินกับมันมากจะแซ่บมาก มารยาทไม่มี เชลก็ยังพูดอยู่จะแม่ตุบรีปาก
แม่ดิ้งเป็นคนมีมารยาทนะคะ
ยำเสียงดังบ่ได้เด้อแต่อีแม่สิเว้านี่
อย่าโทษด้วย
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้เก่งกะดอ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดหรอกเสียงเพี้ยนจะตาย
อ๋อโหล
ผู้ใดเสียไปเฮ็ดเรื่องเสียงมวน ปวดฮอด พอแล้ว ฮอดฮอดฮอด
โรเบิร์ตไอน์สไตน์ อย่าเทน้ำทิ้งเบิดไอ
ทำไม
เอาไม่เอาไว้อันนั้นนะบอก เอาชำนั้นก็พอละ
โอเคเห็นไหม เอาผมมาม่ามาสิบ่อย ดูหันอะเอามาดิ
เอา
เอามา
ชอบชอบชอบ
เชิบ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  มาขับเกิบเข้าป่าบางนัด
ผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัด
มาแลนเข้าวัดแล้วมาได้ใส่เกิบ
อืม
เกิน ผมถูกใจเลย
กองภูเขา
พิมพ์โทษทีบด้วยเจ้านะ มา ยืมแน่ เอามันคือเป็นเลย
ดิ้งแต่ถ้าว่ายี่หันเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ขี่ม้า จะขี่พรมวิเศษเหรอจ๊ะ
ปีศาจพิเศษนี่ล่ะ
สาแปลว่าเสือนะคะภาษาไทย
ไปทำตรงพิเศษอะไรจังลูก
ความรู้ ไร้สาระเป็นที่หนึ่ง
ไม่ปูสาดเดี๋ยวมันจะหก ใส่พื้น เดี๋ยวเราจะได้ถูนะ กินกลางไฟนะคะไม่รู้แม่ประมาณแต่ก็ แป๊บนึง ปิดก่อน ไม่หิว อีอ้า กินมาม่ากัน มาม่า <laughs> ถ้วยสิโต๊ะวันนี้กินได้หมดดี อยากบอกท่านผู้ชมกันสิ กระตัดกระตัดขึ้นไป สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ